เอ้ย
มาครับมาครับผมโดนมาแล้วผมเจ็บปวดมาแล้วทีนึง ไวที่หายเลย
อืม อืม
ปานภูผาผมอาจจะใช้ตัวนี้ไม่ได้
อืม
มันจะแข็งตัวไม่ทันเลย
อืม
ต่อยไม่ทันนะ
โอ้
บรรยากาศบรรยากาศมันดู
พุ่งเลยเหรอฮะ
แปลกๆนะ มาถึงก็เฟสสองแล้วป่าวะ
อ่าผมว่าโอเค
โอ้
ก็พี่วิ่งไปคนแรกมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วคุณเอาคนที่วิ่งไปคนแรกเสมอ จริงๆเออมัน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 เป็นอย่างนั้นนะ ทุกสังเกตว่าทุกตัวที่พี่โดนเพราะว่าพี่วิ่งเข้าไปก่อน ผมก็แค่รอให้พี่วิ่งไป <laughs> จะได้เป็นพี่
รอไป
<laughs> ผมก็แค่รอ
นี่ว่า
อืม อืม
สวยอ่ะ
ง้างอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยโดน debuff ด้วย
เออ ไป
อ๋อ
ด้วยโอ้ไม่โดน
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นอะไรเนี่ยอาทาอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะผมออกก่อนละกันผมพี่กลัว
อ๋อไม่รู้ <laughs> กลัวเหมือนกัน โอ
โดนมาแล้วโดนมาแล้ว
้ยได้เหงย
อืม
อันนี้ต้องใช้น่าจะต้องใช้ไฟ
โอ้ไม่จะเอาอะไรเนี่ยโอ้ไม่จะเอาโอ้โห
ไอชิบหายแล้ว เฮ้ยขัดได้เฉย
เอ อืมอืม ว้าไม่ได้ไม่ใช่เจ็บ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 
โอ้โหน้ำแข็งกัด
อุ้ย
อืมเข้าใกล้ไม่ได้
ไปก่อนตามไปก่อน โอ้ยตายเลยอ่ะเจอมิ้นเข้าไป
อืม
โอ้ร้องร้อง
ขุนให้ขนาดนี้มันต้องคุ้มค่าแน่นอนเว้ย
บอกเพราะพวกพี่ขุนผมดีอะฮะผมก็เลย
แล้ว ไปสักพักแม่งมีเลือดอีกอีกอีกหลอด
อ๋อผม ร้องไห้เลยนะ
โอ้ว่าว่าท่าเฮียแล้วท่าเริ่มเฮียแล้ว
โอ้
เต่าลงพื้น
โอ้โอ้
โอ้ตาย เกือบตาย
อุ้ยเฮ้ยอะไรมาจากไหนเฮ้ย มาดื้อตอนท้ายเหรอ
แข็งแกร่งว่ะตอนท้ายแข็งแกร่งใหญ่เลย
เออมันมันมันดื้อมันดื้อ โอ้โหมีปล่อยโอ
ตาย้
ยนิ่มเลยอ่ะนิ่มเลยอ่ะ
ตายเลยนิ่มเลยอ่ะโอ้โชคดีเนี่ย
นิ่มเลยอ่ะ เจอดาบไฟไปอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โอ้ยผมต้องขอบคุณพี่สิพี่โยนของให้ผมอย่างเดียวเลยรอบนี้
ขอบคุณครับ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  ของของหน่อยของหน่อยของหน่อยอืม
กดไม่ทัน
ไปดูรูหน่อยสิ